ผมมั่นใจกว่าทุกครั้งที่ทำ
ในส่วนตัวเนาะ
ครับส่วนตัวแล้วนี่
ในส่วนตัวอาจารย์ม้วน มีความมั่นใจมากกว่าครั้งที่เคยทำมากันก่อน
ครับ
เป็นสูตรเก่าหรือลักษณะแบบใดครับอาจารย์ครับ
มันก็สูตรเก่าแต่ว่ามันมี3สูตร
ครับ
3สูตรแล้วผมมาถอดใส่กันนี่เห็นบ่นี่ผมมาดึงแล้วผมมาเล่นแบบสายเวทได้ยังดึงใส่กัน
อ๋อเอาเหล็ก
นี่เห็นบ่นี่3สูตรเด้
นี่คือตามสูตรเก่าที่ว่าชุดแรกที่ว่าเผาทิ้งนี่ชุดใหม่ใช่ไหม
ครับถูกต้องครับ
โอ้นะครับผม
นี่มาดึงใส่กันนี่หลายหลายอย่าง มาเห็นแล้วมันมาเด่นเห็นบ่นี่ นี่8 8นี่8 9
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมนะครับได้ไปตามตัวเลขของอม้วนนะครับผมนะครับเขาก็บ่ได้ตามมาหลายงวดนะครับผมพอดี FC นะครับผมให้ตามอม้วนนะครับผมนะครับทางทีมงานของเราก็ได้เดินทางนะครับผมไปตามอม้วนนะครับแล้วก็น้องแป้งนะครับเด้อน้องแป้งนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของอม้วนนะครับผมเข้า3โตตรงแต่โตโตดนะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวเราจะไปเมืองกันนะครับว่าอม้วนงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณาเด้อนะครับไปเมืองกันครับพี่น้องว่าอม้วนเพิ่นอยู่บ่คือจังใดแบบใดนะครับตัดภาพไปเลยครับโอ้ครับผมนะครับอม้วนอยู่พอดีเลยครับผมนะครับ โอ้ถ้าพี่กับน้องแป้งครับพี่น้องเห็นบ่น้องแป้งนะครับผมนะครับ โอ้นี่ครับอม้วนบ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้วครับโอ้รูปหล่อขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้อง โอ้ครับไปหาอาจารย์ม้วนพอดีครับผมนะครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผมนะครับ
ช่างเนี่ยอื่น
อ๋อทำลงช้างทำไอ้
เอาน้องแป้งเขาคือจะอยู่ตากแดดเนาะวันนี้เนาะ
ยกต้น
ตัวสะเดาออก
ต้นสะเดาออก
ว่าหา FC ผู้ใจบุญซอยลงสร้างลงหยังนะ
โอ้อ่ะคามีโซ่งวันนี้เนาะกับบ่แน่ได้น้องแป้งเขาอาจจะได้มีโลงสร้างเนาะอาจารย์
ทุกอย่างก็เคยเอ่ยปากขอเพิ่นดอกไอ้แบบว่ามันก็จำเป็นเนาะ
อาจารย์สบายดีบ่ครับช่วงนี้
ครับสบายดีครับผมสบายดี
ครับ FC อาจารย์ม้วนนะครับเด้อบ่ได้เห็นหน้าดุนแล้วนะครับผมพี่น้องเฮานะครับ
เฒ่าคือเก่านะ
เขาคือเก่าติสายเวียดคือเก่า
รอก็เก่า
โอ้วันนี้เราพี่ใหญ่
อาจารย์ม้วนกับอันนี้ก่อนอันนี้น้องแป้งติน้องแป้งอม้วน
น้องแป้งน้องแป้งเพิ่นฟังเนี่ยเพิ่นเขียงไอ้หูฟังเนี่ย
พ่อไปหาน้องแป้งไกลๆกันครับไปผมยาม
บ่ได้เอาพี่ป้องมาทำอีก
เอามานํอยู่ครับ
โอ้เลขตัวนี้แห้งเหยียบผมอีกเหยียบแบบโหเลยแม่นอนแม่
เป็นลักษณะใดครับ
คือว่าเฮาเสี่ยงนี่เด้ผมเสี่ยงผม
เป็นมืดมืดเนาะ
เสียงบ่
ผมเสี่ยงว่าขอให้ออก ผมต้องเอาใส่ไปใส่นี่บ่ นี่
เอากระเป๋าเงินตัวนี้กระเป๋าเงิน
เสียงเสียงในเงินเสียงใส่เงินไว้
ห่อเงินไว้ โอ้เอาเงินห่อเงินเสียงไว้
พระองค์ที่ว่าเฮาศรัทธานะที่ว่าเฮาคักๆนี่บ่ นี่3องค์
หลวงปู่ทวด
อันนี้หลวงปู่ไหล
ปู่ไหลอู้ปู่ไหลตึกเข้าตัว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้หลวงปู่
เงินทองไหลมาเทมาตัวนี้
หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทอง
โอ้ปู่ไหลตัวนี้
อันนี้กิ่งหลวงปู่ทิม
มันมืดนะต้องให้อาจารย์
แต่ว่าออกมาหาผมดูดผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพิ่นจะว่าบอกว่ามันออกแล้วเด้อหล่าเอ้ยตัวเด็กตัวนี้นะ
ตัวเด็ก
เออสวยๆหล่าสวย สวยๆก่อนนะสวย
สวัสดี FC หน่อยแล้วลูก
สวัสดีก่อนละสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าก่อนเนาะจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้าจ้าเออสวัสดีเพื่อนกันเด้อ
สวัสดี
สวัสดีก่อนเด้อนั่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เออ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องแป้งสวัสดี
จ้าจ้าก่อนจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนแล้วนั่งสวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวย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 สูงสวยสวยล่ะสวยสวยสวยเออสวยสวยสูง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 เออสูงเออ
สวัสดีครับน้องแป้งสวัสดี นะครับ FC ทุกท่านนะ
ไทยทำลงช่องเนาะ
งวดที่แล้วมันเข่า2ตัวครับ
เข้าสองตัว
ครับแต่ว่างวดนี้3ตัวเลย
โอ้วันนี้สิให้
ครับเมื่อเช้าหัวหน้าเขาโทรไปก็เลยไปดูหน้าก็เลย ขออนุญาตไปจังหวะได้ลอตเตอรี่ป้อดีได้ดังใจปรารถนาเลย
ครับ
เรียกตัวที่ห้องมักนี่นะ
เป็นตัวใดล่ะครับอาจารย์ครับผม
นี่ผมจะให้เบิ่งก่อน เอาที่ว่าผมไอ้นี่เลยเน้นๆให้เลย
เขียนในห้อง
ครับผมอาจารย์เดี๋ยวผมก็ถามนะครับงวดก้อนอาจารย์นี่ให้ตัวใดครับผมที่ว่าเข่า3ตัวโตด3ตัวตรงเลยนะครับเป็นตัวที่ให้นะครับ
ผมจะเขียนไว้ว่าเนาะ574
574 3ตัวโตตัวนั้น
ครับแต่ผมบอก FC ว่าวิ่งเก็ตตัวเดียวเลย ครับ
แสดงว่ามีพี่น้อง FC เฮาติดตาม
โอ้หลายครับ
ก็ยังเน้น
เพิ่นถึงเขาไม่ได้ออกช่องแต่ว่าเพิ่นก็ทางไลน์มา ผมกระดิ่งไปเพิ่นตลอด
งวดนี้มีตัวเน้นตัวจังเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
เป็นสูตรเดิมหรือว่าเป็นแบบใดครับอาจารย์ครับ
นี่เหมือนเดิมนี่3ชุดนี่
อันนี้ของงวดนี้บ่ครับ
นี่แหละงวดนี้แหละนี่3สูตร นี่มันจะมาลงล็อกกันหมดเลยเห็นบ่นี่ที่ผมเป็นให้นี่แหละตัวเด่นเลยนี่
ตัวใดครับผม
นี่
8 3
วันนี้
1 4
คือว่าถอดมาเลยนี่เบิ่งเอาดีๆตัวใดจะเฉลยให้นี่มันจะตอบกันเห็นบ่ คันเบิ่งมันก็หลายสูตรหลายไล่คือว่าเนาะ
อาจารย์เขียนตัวน้อยเดี๋ยวเขาเขียนไหมอีกเขียน
นี่เขาเอาตัวนี้นั่นเอาแน่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆป่ะ
นี่อันนี้คือว่าเป็นแบบแม่แบบสูตรครับ แม่แบบสูตร
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เมื่อกี้กับอาจารย์มวลเพิ่นใส่กระดาษใบอ่อนเนาะเดี๋ยวแอดมินก็ได้เขียนขึ้นมาให้ใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ นี่นะครับผม โอ้เอาแคปๆด้วยครับแคปนะครับผมนะครับตัวที่แดงๆนี่เป็นตัวที่อาจารย์ให้เน้นบ่ครับผม
ครับเน้นครับผมเน้นเลยครับ
เป็นตัวที่เน้นคำว่าอันนี้จับคู่ร่างนี่คือ18
ครับเน้นครับ
เน้นเข้ามาที่18
ครับผม
นี่คือจับคู่บน
ครับ
298 698 998 989 98 89อาจารย์กำให้พร้อมเลยตัวนี้
ครับให้พร้อมครับสอง
ขออนุญาตสี่ก่อนนะครับพี่น้องท่านที่แคปนะครับผมขออนุญาตชี้แป๊บนึงนะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นเด่นก็คือเด่น1รอง3นี่เด่น1รอง3นี่ถามแทน FC ครับว่าเป็นเด่นบนหรือเด่นล่างครับ
เด่นล่างครับเด่นล่าง
เด่นหนึ่งคือเด่นล่าง
ครับผม
รองสามนี่ก็รองล่างหรือบน
รองสาม ล่างครับล่าง
สรุปก็คือส่วนมากจะเป็นล่างเนาะ
ครับล่างล่างล่าง
ตัดโซนนี้คือล่าง
ใช่ใช่ใช่
ตัดโซนนี้คือบน
ครับ
อ่ะพี่น้องเขาเตรียมทันใดที่เขามาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวแอดมินใส่แคปนะครับผมใช้ว่าแอดมินอันอาจารย์ม้วนนะครับได้ลงทุนตัวไหนมาแล้วครับผมว่างให้มึงนะครับผมนะครับ อ่ะนะครับ โอ้นะครับใช้ว่าได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย
ผมซื้อหลายอยู่ครับได้ดังใจปรารถนาเลยครับตามความมุ่งหมายปรารถนาเลยครับผม
แชร์นะครับผมเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ
ตัวใดเหรอครับอาจารย์
แชร์ไปหลายๆกลุ่มหลายๆ
998เด้ครับ
เด้อนะครับ
998 โอ้นี่
นี่นี่ นี่นี่นี่บ่
อยู่ในขณะนี้นะครับ
99988
นี่นี่
สองใบเหรอ
ครับขอคนละหนึ่ง
สามใบเหรอตัวนี้
นี่
ไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
นี่
ปาด
หนึ่ง หัวใจนะครับ
นี่ตามสเต็ปมานี่แหละ
กดหัวใจรัวๆนะครับ
ครับผมนะครับ998ปาโตอาจารย์ได้หลายเลยตัวนี้ 998
นี่ต้องซับโตนะมันเห็นบ่
สักครู่นะครับเนาะ
โอ
ทุกอย่างไม่แน่นอน
้
ให้
นะครับ
น้องแป้งนะครับจับลูก
ครับ
โอ้ครับ
ปิงปอง
อันนี้เป็นเลขล่างเนาะครับผมซื้อนี่ 18 19นี่ครับ
รอสักครู่นะครับ
โอ้18 19นี่เลขล่าง
เป็นเลขล่าง
เดี๋ยวจะให้น้องแป้งนะครับจับ
เลขชุดนี้ป่ะครับ 18 19
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เสียงทายนะครับ
โอ้แสดงว่าอาจารย์ม้วนนี่เพิ่นเน้น
ครับ
ว่าจะได้ตัวเลขนะครับ
8998
ได้ตรงกับอาจารย์ม้วนหรือไม่นะครับ
ก็ตามที่ผมวงกลมไว้ให้นี่แหละครับ
บอกอย่างหลายเลยตัวนี้ครับ
ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง
โอ
นี่
แชร์นะครับ
้ครับผมนะครับ
เห็นป่ะ 18
พี่น้อง FC นะครับผมตอนนี้ก็อาจารย์ม้วนเพิ่นก็ได้ลงทุนไปเลยเด้อนะครับ
จากที่เราห่างหายนะครับ
เห็นเลยเนี่ย
หลายงวดนะครับกับอาจารย์ม้วนนะครับ
ผมมักเนาะชอบเลยครับชอบเลย
วันนี้เรา
ชอบเป็นพิเศษก็คือ 998นี่พ่ออาจารย์
ก็ได้มาติดตามนะครับ
ครับครับผมถูกต้องเลยครับ
ที่ก็ได้มาตาม
998 899
จาก
นี่นี่นี่
ใช่แล้ว 998ตัวนี้เนาะ
อม้วนให้โชคนะ
นี่เนี่ย
นี่ 998
ครับสองงวดนะครับงวดล่าสุดเข้าวิ่ง
มันหาได้แผงตีมันก็มืดก็เป็นน้อมมันวะ
นี่ครับผม
เข้าตัวโต๊ด
ครับผมมันหมดบ่ครับขึ้นได้ทำนี่
นี่ กับไปก่อนหมูได้ไปเบิ้งหน้ากับไปเบิ้งตะเลิดไปเลย
โอ
ก็พอดี้ได้
54
หมดตลาดตะตึกไง
โอ
45 นะค้รับงวดล่าสุดของ
ครับผม เป็นสาเหตุใดครับอาจารย์ถึงงวดนี้จะได้ค่อยมักในจุดนี้หลายที่สุดนะครับ
แบบว่าผมไอ้ถอดสูตรออกมาแบบบางทีมันออก4 7 5ไปหนึ่งนี่ครับมันตรงนะครับผม นี่998นี่ครับอยู่ตำแหน่งเลข2ตัวบนเลยนี่
ครับผมเป็นตัวเลขที่อาจารย์มักก็คือ998แล้วก็ 18
ครับ ครับผม
นะครับพี่น้อง FC นะครับเด้อนะครับผมนี่ก็เอาม้วนเพิ่นก็ ลงทุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับเศรษฐีไม่ได้นี่ งวดวันที่99นี่วันที่16กันยายนนี่998นี่ครับผมนะครับ
เราก็ต้องวัดดวงแน่เนาะ
ครับผม
ในความมั่นใจของเขาเองนะ
ครับ ครับเอาม้วนครับผมมองกล้องครับผมในงวดนี้นะครับอาจารย์ม้วนมีความมั่นใจขนาดใดครับในสำหรับตัวเลขการที่มาว่างในงวดนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ ผมมั่นใจผมนะผมมั่นใจกว่าทุกครั้งที่ทำ
ในส่วนตัวเนาะ
ครับส่วนตัวด้วยนี่
ในส่วนตัวอาจารย์ม้วน มีความมั่นใจมากกว่าครั้งที่เคยทำมากันก่อน
ครับ
เป็นสูตรเก่าหรือลักษณะแบบใดครับอาจารย์ครับ
มันก็สูตรเก่าแต่ว่ามันมี3สูตร
ครับ
3สูตรแล้วผมมาถอดใส่กันนี่เห็นบ่
อ๋อ
นี่ผมมาดึงแล้วผมมาเล่นแบบสายเวทย้ายยังดึงใส่กัน
ครับ อ๋อเอาเลขที่ชอบแล้วก็เลขสูตรพร้อม
นี่ เห็นบ่ที่3สูตรเด้ นี่
นี่คือตามสูตรเก่าที่ว่าชุดแรกที่ว่าเผาทิ้งนี่ชุดใหม่ใช่ไหมอาจารย์
นี่ ครับ ถูกต้องครับ
โอ้นะครับผมอ่ะนะครับ
นี่มาดึงใส่กันนี่หลายหลายอย่าง
ครับผม
มาเห็นแล้วมันมาเด่นเห็นบ่นี่
ครับ
นี่ 8 8นี่899เห็นบ่นี่998 กลับขึ้นเห็นบ่
ครับผม โอ้ครับผมครับต้องขอขอบคุณอาจารย์หมวดหลายๆนะครับเนาะ
นี่ ครับ
นะครับผมสอบถามนะครับอาจารย์ครับผมตอนนี้น้องแป้งนี่ยังมีอาหารสั่งหรือจะใดบ่ครับผมได้ขายผลไม้ออนไลน์คือจังอยู่ในหลายๆท่านเพิ่นขายบ่ครับอาจารย์
ไอ้น้องไส้ผมขายทุกครับ
อ๋อครับผมก็เป็นซื้อหยังครับซื้อเฟซหรือซื้อจะใดครับผม
ซื้อ อุ้ยซื้ออย่างเนาะผู้นี้เนาะ
ครับก็สามารถเข้าพิมพ์คำว่าน้องแป้งได้เนาะในอันนี้
น้องแป้งน้องไส้ซื้อนายย้อนดีเวียง
โอ้นายยวนดีเวียงนายยวนดีเวียงครับผม
นายย้อน เออนั่นแหละ
สามารถเข้าไปสนับสนุนน้องแป้งได้เนาะ ครับผมเดี๋ยวใส่น้องแป้งจับปิงปองต่อนะครับเนาะจะได้มาตรงกันกับ
เออ
เลขเสียงไทายของอาจารย์ม่วนบ่ครับผม
ครับนี่ชัวเลยทีนี้
ชมนะครับ
กระมังไหมนะครับ
นี่
เอาใหญ่ๆเลย
สิอธิษฐานไม่
เออ
ครับผม
กะละมังใหญ่ด้วยกันนี่อายกใส่หัวน้องแป้งด้วยล่ะ
อ่ะ อยู่จุดนี้เออนั่นแหละมาต้องย่านมาต้องย่าน
เด้อน้องแป้ง
อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ให้อธิษฐานก็น้องแป้งให้อธิษฐาน
เออธรรมดา
ไม่ทานไม่ครับ
ก่อนค่ะ
ธรรมดามาต้องย่านมา
เอาจับไม้นะครับ
เด้อน้องแป้งเอ้ย
ต้องย่านเออ
จับไม้นะครับ
เอาเลย
ขอให้เจสอน
ใช้กระมัง
สูง
ถือ
ครับหลังจาก
เพิ่นอธิษฐานก่อนละสูง
เขาให้ FC ได้
เออสูงเออให้เพิ่น
กันสามตัวตรงๆเด้
กล้า
เด้อ
อสิได้
ครับเพิ่นหลงเบา
เออ
มีไอ้เฮ็ดหลังคาให้น้องแป้งเนาะ
เอ อนี่
น้องแป้งเฮ็ดหลังคาใหม่เด้อค่ะ
เจสอนพารวยครับ
เด้อได้หลังคาเด้อเออ
กับน้องแป้ง
อ่ะ
มาเลยค่ะน้องแป้งมาเลย
มาต้องสั่นฟังซื้อ เจ็บนั่งเจ็บ เอาสองตัวก่อนดิ
แป้งเด้อ
แป้งเห็นบ่เนาะ
ได้ตัวไหนเอาตัวนั้นนะทีเนี้ย
เอาสองตัวก่อนจะมาอีกมาอีกเอามาอีกเอามาอีก
เห็นบ่นี่
เข้าไปใกล้ๆครับไม่ต้องย่าน
ไปใกล้ๆเหรอ
เข้าไปใกล้บ่ต้องย่านดิ
ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน
เออเจ็บเจ็บนั่งเจ็บ
ไม่ต้องย่านไปย่าน
เอออ่ะพอห้าวนั่งห้าว
ตัวไหนเอามาแล้วครับ
ห้าวห้าวสองตัวครับเอาเอา
ได้ตัวไหนเอาตัวนั้นนะทีนี้
โอเค
ตัวไหนเอาโชว์
นี่ครับ
ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
3
3 4
3 4
ครับสองตัว
นะครับ
3 4
3 4 นะครับ2 ตัว3
นี่
4ครับ3 4โชว์นานๆนิดนึง
ได้3 4
3 4ครับ3 4นะครับน้องแป้งจับลูกปิงปองให้นะครับได้3 4
เนาะ
จับ
สามตัวเด้อสิสามตัวเด้อ
สามตัวน้องแป้งใส่หลังคาเด้อ
เออ เจ็บจับนั่งจับอยู่หันละอยู่บนเก้าละเจ็บนั่งเจ็บเจ็บเร็วเจ็บ
มา
ตามลงตามลงเอ้ยเป็นยังเราสั่งเจ็บสามตัวเด้อล่ะสามตัวเด้อ
สามตัวเด้อน้องแป้ง สามตัว
สามตัว จับเจ็บเจ็บสามตัว เจ็บเจ็บเจ็บสามตัว
สามตัว
เจ็บสามตัวเด้อสามตัวเด้อ
สามตัวน้องแป้งสามตัว
สามตัวล่ะสามตัว เจ็บมา
ไหนจะ
ตามมา
ได้หนึ่งแล้วบ่
สองอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเจ็บอีก
ได้สองอ่ะน้องแป้งอีกอันนึงน้องแป้งอีกอันนึง
เก็บอีกหนึ่งลูกเก็บ
อีกหนึ่งเจ็บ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 ละเจ็บ
อีกอันนึงอีกอันนึง
เอาอีกลูกนึงลูก
เจ็บเจ็บอีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
เออสูงสูงเออนั่งห้าวนั่งห้าวนั่งห้าวนะ
เอาลูกเดียว ได้ลูกเดียวจริงๆเลยอ้าว
สามตัวบนนะครับ
โอ้
อันนี้มาทีหลัง
มาทีหลัง
ครับ
ที่หลังไว้ที่หลังครับ
สวยมากเลยนี่
ตัวใดเนาะเนี่ย 6 9นั่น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 เอาอย่างมาซะเนาะ
อ้าว หกกับเก้าเดียวกันบอก เฮ้ย
0
เอานี่
0
เอาอย่างงี้ช่วยมาเลยดิ
ช่วยเลย
เอา
เออนี่มาอย่างงี้เด้อ
6 6กับ 9ตัวเดียวกัน
0
เออตัวเดียวกันเด้อนี่สองสามตัว
โอ้ 6 9 0
ครับ
690
6 9
เอาเป็น 690เนาะ
ครับ
6 9 0บอก
ครับ
6
ตัวนี้มาที่หลังบ่
690
อะไรแต่ไอ้ที่บริษัทซับเอาแหละเออนี่อย่างงี้แหละมาตรงนี้
ครับผมเอาไปซับเอา
690 ถูกแล้ว
เออนี่
สวยมากครับสวยมาก
690
เออ
บ่ชัดบ่ชัด
มันนี่ก็คือกันได้กันนะนี่เด้อหัวก็หกตัวเดียวกัน เออนี่
ครับ
เออนี่นี่เนาะ
เออนั่นแหละที่คิดไว้ถูกต้องแล้วครับ
เออนี่ครับผม
ถูกต้องแล้ว 690นะครับ3ตัวบน
สามตัวบน
นี่แหละนี่แหละ
690
ครับผมสรุปนะครับผมเนาะพี่น้องเฮานะครับผมนะครับสำหรับน้องแป้งนะครับผมจับลูกปิงปองนะครับผมจับลูกปิงปองในงวดวันที่16กันยายน64นะครับผมครั้งแรกนะครับผมจับได้690นะครับ3ตัว690เนาะแล้วก็2ตัว34นะครับผมนะครับ FC ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับแล้วคราวนี้ก็มาตรงกับตัวเลขของอาจารย์ม้วนนะครับผมก็สิไล่จังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่ากระดาษใบเดียวเขียนข้างหลังมันก็เลยซึมเข้าไปนะครับผมนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปหลอกมาใหม่นะครับหลอกใหม่นะครับผมนะครับสรุปนะครับเนาะสำหรับอมวลแล้วก็น้องแป้งนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาช่วยเหลือน้องแป้งได้นะครับผมเบอร์โทรของอม้วนนะครับผมก็ 0956783019 นะครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากจะมาป้อนอาหารช้างผลไม้ออนไลน์นะครับ1ตะกร้า50คะแนนนะครับผมก็สามารถที่จะมาเติมคะแนนให้กับน้องแป้งได้นะครับผมอยู่ที่ทางช่องทางหลายช่องทางนะครับผมนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับถ้าท่านใดผ่านเข้ามานะครับผมนะครับเนาะ สำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็สามารถที่จะมาช่วยน้องแป้งได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เด้อนะครับ0956783019นะครับผมสามารถโทรผ่านมาทางอาจารย์ม้วนแล้วก็ทางน้องแป้งได้เลยหรือท่านใดที่สะดวกเข้าไปทางกลุ่มนะครับผมกลุ่ม Facebook นะครับผมนะครับตลาดนัดช้างนะครับผมออนไลน์นะครับผมสามารถเข้าไปได้นะครับผมนะครับขอบคุณการติดตามนะครับผมยังสิฝากไปถึงพี่น้อง FC บ่ครับผมที่เพิ่นรับชมอยู่ครับผม
ชอบ18นะครับ
ขอให้รวยๆปังๆครับเต็มที่เลยครับ
สำหรับงวดนี้มีความมั่นใจขนาดใดครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์ม้วน
ครับ กลัวว่าผมจะว่ายังไงเนาะมันเกินร้อยนะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ม้วนนะครับที่มาแบ่งปันแนวทางนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง